สวัสดีครับ สวัสดี FCTP ทั่วโลกนะฮะ พบกันคลิปที่ 1 คลิปแรกของเช้าวันอังคารนะฮะ ก่อนที่จะเดินทางไปส่งนักเรียนนะครับผม เหมือนเดิมนะฮะ บรรยากาศจากบ้านน้อยคอยรักนะฮะ <coughs> เช้านี้เราจะมาโฟกัสนะฮะ หรือว่าเน้นพิเศษนะฮะ ที่ผักอะไรนะครับ อยู่ข้างหน้าพี่เสือแล้ว นี่ โอ้โห ทำไมคะน้าสวยขนาดนี้ คุณผู้ชมดู ต้นอวบๆ ใบใหญ่ๆ เนี่ย สามารถตัดไปทำข้าวผัดได้แล้วนะเนี่ย ว้าว เขาบอกว่าคะน้าเนี่ยนะ มีแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสูงมากนะฮะ บำรุงกระดูกและฟันนะครับ ทานกันเยอะๆ เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ ยิ่งเป็นคะน้าที่เราปลูกเองนะ แน่นอน หนึ่ง ปลอดสารพิษ ไม่มียาฆ่าแมลงนะฮะ สอง เราได้เห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตของเขานะฮะ เราจะกินเขาอย่างอร็ดอร่อยและมีความสุข อิ่มอกอิ่มใจนะฮะ สาม แน่นอนครับ เราจะภูมิใจในผลงานหรือว่าฝีมือการปลูกการดูแลของเรานะฮะคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย งามงามงาม ดูต้นนี้ทำไมมันอวบขนาดนี้ เหมาะกับการทำเมนูหมูมะนาว โอ้โห อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะ อันนี้จุดที่ป้าไทยบ้านปลูกนะคุณผู้ชม
บายบาย
มันมีผักบุ้งงอกมาเต็มนี่เลยเต็มพื้นนะ
มันได้ปุ๋ย
โอ้ แปลกดีนะ FC ดู เดี๋ยวเรามาดูผลงานของมาดามแอนนะ <laughs> นี่ เนี่ยตรงมาดามแอนเขาปลูกเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย ทุกอย่างดูแลเหมือนกันนะ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยเหมือนกันเลย ป้าไทยบ้านดูแลเท่ากัน แต่มันไม่ไหวจริงๆ นะ นี่
ต้นมันเขาใส่ต้นเล็ก
มาแล้วแอนก็ใส่หลุมละสองสามต้นด้วยไง
มันก็เลยแย่งอาหารกัน
มันต้องใส่แค่ต้นเดียวพอ เกิดหรือไม่เกิดว่ากันอีกที มาถึงแตงกวาญี่ปุ่นของเรา วันก่อนพี่เสือเอานี่มารองไว้แล้ว ไอ้ใบไผ่นะ อันนี้เปลี่ยนเป็นเอาพลาสติกมารองดีกว่านะคุณผู้ชมนะ นี่เอาถุงพลาสติกมารองน้องเอาไว้นะ โอ้ย ต้องทะนุถนอมหน่อยนะ ครั้งแรกที่ลานองค์ปู่นะฮะ ที่นาลุงพลป้าแตนที่เรามีการปลูกแตงกวาญี่ปุ่นนะเนี่ย โอ้ อันนี้ใบนี้ไม่จำเป็นแล้วเอาออกเลยนะฮะ เด็ดใบออกได้เลยนี่ใบเก่าๆเนี่ย จะได้เห็นน้องชัดๆด้วย ถอนหญ้านิดนึงถอนหญ้านิดนึง
เดี๋ยวเอานี่ไปใช้เปล่าวันนี้
ใช่ใช่ ถูกต้องเลยต้องไอยอดฉัด โอ้ลืมเห็นลูกนี้นี่ลูกที่สองที่โตตามมาติดๆเลยนะ ว้าว นี่ยังมีอีกหลายลูกเนาะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือขั้นตอนของการใส่ปุ๋ย
ใช่
ก็คือเอาปุ๋ยมาละลายน้ำใส่ถัง
ใช้น้ำราดเอา
แล้วก็รดเอา
ถ้าหว่านแบบของย่ามันจะเป็นแบบแตงเห็นไหมมันจะแดง
เนาะ
มันปุ๋ยไม่ละลาย
เป็นเทคนิคนะฮะ
ใช่ แล้วก็เอานี้ไปราดเลยใส่กากหมด
ป๊าดยอดเอ้ไม่ใช่มายอดดอกมะม่วง FC ดู โอ้ย เฮ้ยมันติดลูกแล้วนี่
ติดเป็นลูกอะไรแบบนี้
นู่น ป๊าดปีนี้น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งเนาะที่
ลูกใหญ่
ผลไม้นะฮะดก
มะม่วงดก
นะฮะโดยเฉพาะอย่างมะม่วงเนี่ยเนาะปีที่แล้วเนี่ยล้นตลาดนะทั่วบ้านทั่วเมืองมีแต่มะม่วงนะ แขกไปใครมาบ้านไหนมีมะม่วงก็แจกแต่มะม่วงนะฮะเอามะม่วงมาฝากเขาเขาให้มะม่วงกลับคืนมานะเรื่องหาปีที่แล้วเนาะนะปีนี้ก็คงจะไม่ต่างกันนะฮะ
ดูนี่เบี้ยยังอยู่
อ้าวยังอยู่
มันไม่มีที่ลง
โอ้งามจริงๆฮะมะม่วง อ้าว
โอ้ลูกใหญ่เนอะเลยนะลูกเท่าแมลงวันแล้วเนาะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียง พงสุดาเข้ามาแถวสวนผักเขาตอนนี้หายไปไหนแล้วอ่ะ ออกมาเอาปุ๋ย อ่ะมาดูผักของ ย่าชินะฮะคุณผู้ชม <laughs> ตะวัน เพลงเจ้าขุนทองร้องยังไง อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส <laughs> สวัสดียามเช้าวันที่หนาวนะฮะ อุณหภูมิช่วงนี้ก็18องศาทุกวันนะครับคุณผู้ชม เรามาหาเก็บแตงกวาสดๆกินสักลูกหนึ่งสิ อยู่ตรงไหนเนาะแอบอยู่ไหนเนาะขอกินสักลูกหนึ่งไหม ได้หรือเปล่าได้ไหมได้ไหม เจอแล้ว ระหว่างรอน้องหมิวมาเก็บนะฮะ พี่เสือก็จะเก็บกินก่อนละกันหนึ่งลูกว้าวว้าวว้าวลูกนี้สวยด้วย ตรงแนวด้วย นี่อยู่นี่ ทุกเช้าก่อนไปส่งเด็กนักเรียนนะก็จะมีหนึ่งคลิปเนาะนะบรรยากาศเมาะๆแมะๆนะฮะ ทั้งหวานทั้งกรอบ เฮ้ย เราไม่ได้ ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดยาก็จริงแต่มันมีฝุ่นดินเนาะ เช็ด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  มันมีฝุ่นดิน เช็ดสักหน่อย แซ่บหลาย ฟังเสียงกรอบก็รู้แล้วนะว่าอร่อย โอ้ยังเหลืออยู่ได้รู้เลย นั่น ตรงนู้นไม่ให้นู้นไม่ให้ นู้นนู่นนู่นนู้นอีก รอน้องหมีมาเก็บก่อนไปเรียน กะหล่ำปลีสี่ทิศ ไม่ใช่ผักกาดขาวสี่ทิศสวยมากใบใหญ่มาก ผักชีลาว <coughs> เอ้ย <coughs> ขอใบเห็นไหม นี่แหละ สาเหตุที่ไม่ได้ไลฟ์ตอนเช้า อายง่าย ถ้าใบขนาดนี้รากจะขนาดไหน รากครับ <coughs> ผักชี เอาไปทำเมนูอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ข้าวต้ม ข้าวต้มใส่ พริกไทยกระเทียมรากผักชีตำโขลกโขลกโขลกเนาะแล้วก็ขยำขยำนะครับกับหมูสับหมูบดนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปในข้าวต้มหมูโอ้โห แซ่บมาก คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับสวัสดีครับ